สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณเป็นคนยังไงในสายตาตัวท็อปนะคะตัวท็อปหรือตัวจี๊ดหากคุณมีรอบๆตัวคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่า คุณเขาดูเป็นคนยังไงในสายตาของเหล่าตัวท็อป <coughs> ดูก็ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ ดูมีของ มี มีของอยู่ในตัว มีอาวุธ คือแสดงศักยานุภาพมารับมาในประมาณหนึ่งละไอมีความรู้สึกนะ ไม่งั้นเขาจะไม่เห็นอาวุธในตัวคุณ เขาเห็นศักยภาพในตัวคุณ เขาเห็นว่าคุณมีอาวุธมีของนะ อืม แล้วก็ดูมีพรรคพวกเยอะ ไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือย แล้วก็อย่าได้ หากคุณเป็นคนที่ ชอบอิสระ รู้ตัวประมาณตัวเอง ไม่ได้เบ่ง ไม่ได้ เอ่อ เอ่อ ทำตัวเหมือนหงอ หรือว่าถล่มตัวเองมากเกินไป คือคุณเป็นคนที่ อย่าได้ ไม่ใช่ว่าจะ บูลลี่เข้ามาบูลลี่ได้ง่ายๆ มากลั่นแกล้งนะ เป็นคนที่ เฮ้ย ปกป้องตัวเองได้ เอาตัวเองอยู่ คุมอารมณ์ตัวเองเป็นด้วย <coughs> รู้ รู้จักสถานการณ์นะคะ ควร ควรถอย หรือควรหยุด หรืออะไรเงี้ย รู้หลบหลีก รู้กำลังตัวเอง ไอมีความรู้สึกว่าตัวท็อปมองคุณว่าคุณรู้กำลังตัวเองนะ เราก็ดูแบบมี มีพรรคพวกเยอะ ดูเอาพรรคเอาพวกด้วยนะ ดูนำทีม ดูเป็นผู้กล้า ต่อให้จะอยู่ในสถานการณ์ ที่มันแย่ขนาดไหน คุณเป็นคนที่ไม่ทิ้งพวก ไม่ทิ้งเพื่อน แต่จะดูสถานการณ์ว่า เอ๊ะ กำลังอย่างเราเนี่ย ควรไป ควร พาตัวเองออกจากตรงนี้ไปเพียงผู้เดียว เพื่อที่จะไปหาพรรคพวกมาช่วยพวกที่เหลืออยู่ หรือว่า จะ พาพวกเขาไปด้วย คุณจะเป็นคนที่มองสถานการณ์เก่ง ตัวท็อปมองแบบนี้ แล้วเป็นคนที่มีพละกำลังเยอะ อาจจะมาในลักษณะสติปัญญานะ หรือจะเป็นทาง physical ก็ได้เช่นกัน สภาวะจิตใจเป็นคนเข้มแข็ง เข้มแข็งมากนะคะ ไม่งั้นไม่กล้าตัดสินใจอะไรได้ในยามที่ที่มัน ในสภาวะวิกฤตได้อะแล้วเป็นคนเฉียบด้วยนะ รู้ทิศทางเหมือนมีประสบการณ์ในการสมมติว่าไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งอ่ะ คุณจะ ดูว่าพื้นที่แห่งนั้น ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยอะไร ทิศเหนือเป็นยังไง ทิศใต้เป็นยังไงอ๋อมีบ่อน้ำผู้คนที่นี่เป็นอย่างนี้นะ เขาชอบแบบนี้ เขาไม่ชอบแบบนี้ วัฒนธรรมแบบเนี้ย ถ้าไปยกนิ้วโป้งให้เขา มือซ้ายยกนิ้วโป้ง บางวัฒนธรรมไม่ได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะรู้แล้วเรียนรู้ตรงนั้นเร็วมาก เรียนรู้ในพื้นที่เหล่านั้นเร็วมาก ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม เป็นตัวของตัวเองก็จริง แต่ก็เหมือนรู้เขารู้เราอะคุณรู้ว่า ถิ่นเนี้ยใครคุม เขาชอบไม่ชอบอะไรเออ พยายามเป็นคนจะเป็นคนที่ไม่ เอ่อ ตัวจี๊ดคือคุณเขามองออกว่าคุณคือตัวจี๊ดคนหนึ่งแหละนะ ตัวจี๊ดเลย แต่ว่า จะไม่ โชว์ จะไม่โชว์อ่า ไม่โชว์อะไรที่ทำให้ ต้องได้ศัตรูเพิ่มอ่ะ คือถ้าไปไหนขอให้ได้มิตรนะ ไม่ไปสร้างศัตรูเพิ่ม แต่ในสายตาพวกเขาคือคุณตัวจี๊ดตัวซ่า ตัวที่แบบว่าอยากได้เข้าเข้ากลุ่มเข้าแก๊งคนหนึ่งเลย แต่ว่าคุณเหมือนกับพลังงานอะเนาะ ลึกๆแล้วชอบอิสระหรือเปล่า แต่ว่าก็มีเอ่อ มีบางครั้งบางคราวที่ เข้าเข้าพรรคเข้าพวกอยู่ เหมือนไปให้กำลังใจไปพูดคุยไปอะไร แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย ถ้าอยู่กับตัวเองได้ในเวลานานๆกว่าน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นที่พึ่งซะมากกว่า พลังงานได้ The Sun ตัวท็อป ตัวท็อปให้ The Sun คุณเนี่ยได้สำหรับ เขาให้ความเป็น lead คุณด้วยนะ ให้คุณเป็นไอไม่ได้ให้เอ่อคุณแบบหลงไหลในคำว่าเอ่อเป็นผู้นำหรือเป็น lead อะไรเงี้ย ความเป็น lead ไม่ได้ไม่ได้มองว่าต้องนำเสมอไป อาจจะเป็นผู้ที่ protect ก็ได้เหมือนกัน เหมือนเขาอยากจะให้คุณมา อืม มาเป็นที่พึ่งให้พวกเขาด้วยอ่ะคุณ เหล่าตัวท็อปมองว่าอยากจะดึงคุณ เข้ามาในสนามนี้ในกลุ่มนี้เพื่อที่จะ เป็นหนึ่งในนั้น เป็น เป็นหนึ่งในในสถานที่แห่งนั้น ไม่ทีเนี้ยไม่มีท็อปไม่มีไม่ท็อปแล้วนะ มาพอคุณเข้ามาเนี่ยทุกคนเสมอกันหมด เออเราตัวท็อปจะมองคุณว่าเฮ้ยพวกกันนี่มองเห็นในลักษณะแบบนั้น เฮ้ยศีลเสมอ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยคนที่แบบมีสติปัญญาระดับเดียวกัน นะคะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะศีลเสมออาจจะเป็นจิตใจเป็นวัตถุเป็น material ก็ได้เหมือนกัน คือคนแบบนี้ไม่ไม่มาสิบแปดมงกุฎแน่เฮ้ยเรามีเท่าๆกัน ก็คือคนที่ มีความขยันมุ่งมั่นมานะอุตสาหะไม่ไม่ได้มาคนคนนี้ไม่ได้มาเบียดเบียนแน่ๆคือจะมาร่วมด้วยช่วยกันกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยอืม ตัวท็อปให้ The Sun นะเหล่าตัวท็อปตัวจี๊ดให้ The Sun คุณเนี่ย คุณไม่ธรรมดาหรอกนะ เอ้ยพี่เห็นพี่ เออนายไม่ต้องซ่อนของนะเออไม่ต้องซ่อนอาวุธหรอกนะ เห็นของขลังในตัวคุณนะคะ ว้าว Lover มองว่าไปกันได้แน่นะคะเหล่าตัวท็อปมองว่าให้ให้ Lover กับคุณเนี่ยนะ สิบเหรียญนั่นไง สี่เหรียญ เออคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อะ มีเสน่ห์เพียบพร้อมทางด้านรูปร่างหน้าตา ทางด้านทรัพย์สินด้วยแต่คุณเป็นคนที่ระวังระวังตัวเอง ตัวท็อปใช่ระวังตัวเองจริงๆนะ ส่วนใหญ่แล้วจะสี่เหรียญเนี่ยจะกอดเก็บความเป็นตัวเองไม่ได้หนึ่งแหละมีปัญญาแต่ไม่ได้ให้ เอ่อไม่ได้เอาออกมาฉายแสงฉายแววถ้าไม่จำเป็นนะมีทรัพย์สินเงินทองแต่ก็ไม่ได้เอ่อจะโชว์รวยโชว์หรูอะไร เป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์จริงแต่ว่าไม่ใช้ไม่ใช้เสน่ห์แบบสุรุ่ยสุร่ายอ่ะไม่ฟุ่มเฟือยไม่ได้หว่านเสน่ห์ฟุ่มเฟือย เป็นคนแบบเหมือนไม่ใช่ถ่อมตัวเองแต่ว่า เหมือนรู้ตัวเองรักรักตัวเอง ให้เกียรติเคารพพื้นที่ของตัวเองด้วยซ้ำนะคนอื่นคนอื่นจะให้เกียรติจะเคารพคุณ ไหมไม่สนใจแต่ตัวของคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่ให้เกียรติกับตัวเอง แล้วมันก็เลยพลอยทำให้ตัวท็อปเหล่าตัวท็อปเนี่ยดูแบบเคารพและให้เกียรติคุณด้วยแม้แต่คุณยังให้เกียรติพื้นที่ตัวเองพาตัวเองไปในสถานที่ที่สงบหรือให้เกียรติตัวเองตรงที่เฮ้ยฉันก็ทำได้ฉันก็มีของอยู่แต่ว่าถ้าสถานการณ์ไม่ได้เชื้อเชิญหรือไม่มีใครแบบต้องให้ฉันได้ ทำฉันก็อยู่ของฉันได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไปเอ่อ ปาดหน้าเค้กใครอะพลังงานแบบเนี้ย The Wheel The Chariot คือจะเข้าเข้าไปทำอะไรเนี่ยมันมันต้องดูจังหวะดู The Wheel อะดูช่วงนี้ขาขึ้นหรือขาลงมันใช่หน้าที่ของเราไหมอะไรเงี้ยจะดูดีๆเราเข้าไปในฉุกถูกเวลาที่ถูกเวลาถูกสถานที่ถูกจังหวะหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่ The Chariot เด็กดาบ The Wheel หากคุณได้ทำอะไรแล้วเนี่ยนะ ถ้าว่าจะทำแล้วนะคุณทำได้อะพละกำลังคุณพละสติปัญญาของคุณคุณเป็นคนเอาจริงคุณคุณมีความแน่วแน่จิตใจคุณเข้มแข็งนะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยอ่า ไม่กลัวอะไรไม่ได้ละลานอะไรใครแต่เป็นคนที่น่าจะเป็นคนแบบ ชอบฟังนะชอบฟังแต่ไม่ได้มาตัดสินนะ ฟังแล้วก็ฟังหลายๆที่หลายๆคนไม่ได้แบบฟังแล้วเชื่อเลยอืมเป็นคนที่วิเคราะห์เก่งนะเด็กดาบวิเคราะห์ใช้วิจารณญาณอะไรอย่างเงี้ยมีความซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองนะคะ ฟังเสียงสัญญาณของตัวเองมีความเป็น logic แล้วก็สัญชาตญาณเอามาแบบโยกย้ายถ่ายเทพินิจวิเคราะห์อะไรของตัวเองนี่แหละเวลาที่คุณใช้เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยแหละเนี่ยแหละจะเป็นการประมวลผลอะไรบางอย่าง ในสมองของคุณนะนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะ ดิวด้วยง่ายๆอะนะไม่ง่ายหรอก ควีนไม้เออมีเสน่ห์ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ มีพลังงานที่แบบตัวตนให้เห็นแต่ก็ยังเผยให้เห็นว่าเออ ฉันเป็นแบบนี้ ฉันมีความมั่นใจในลักษณะนี้แต่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปฉันมีความอบอุ่นให้นะความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องของคุณเนี่ย มันจะมาเหมือนช่วยเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดัน สร้างสีสันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไอ้มองว่าโดยรวมนะเขาชื่นชอบคุณเลยอะ อืมจากสายตา The Emperor ด้วยอะ บางทีนะมีความรู้เก่าเยอะมากประสบการณ์เยอะมากแต่ว่า เอ่อศักยภาพอะศักยภาพระดับสูงๆอะแต่ก็แบบสามารถที่จะ พาตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เคลียร์คลอหล่อเลี้ยงเคลียร์คลอไปกับ สถานการณ์นั้นๆได้โดยที่มันเหมือนกับอย่างที่ออกไว้บอกว่าคุณคุณมีศักยภาพเยอะมีของเยอะแต่ ไม่ได้เป็นคนที่แบบมาแล้วต้องแบบ แสดงศักยภาพเลยอะเหมือนไปเรื่อยๆเรียนรู้กับคนรอบๆด้วย อ่ะไม่เอาไม่เอาใบประกาศมาแป้งมาประกาศไว้ว่านี่ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะไม่ใช่แต่จะค่อยๆเรียนรู้เรียนรู้กับคนรอบข้างหรือสถานการณ์อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปปรับใช้กับ ไปต่อยอด อาชีพหรือว่าการใช้ชีวิตของตัวเองอีกค่ะไม่คือไม่เต็มง่ายๆอ่ะพลังงานของคุณอ่ะ ไม่ใช่น้ำเต็มแก้วง่ายๆเลยนะ มีความเป็น นักปกครองด้วยแต่ปกครองด้วย ด้วยใจคนนะอืมถ้าพลังงาน ถ้าได้เป็นแบบ อยู่ในตำแหน่งใดๆก็ตามสูงๆเนี่ย จะเป็นคนที่ก็จัดเต็มในความรักความชอบของคุณในการแต่งตัวใดๆนะแต่ว่าจิตใจก็ เหมือน เข้าได้เข้าถึงได้ไม่ยากอ่ะขอให้แค่แบบเออเคารพกันอย่างเงี้ยค่ะเคารพกันไปเคารพกันมา มีอะไรก็พูดจา ตามความเป็นจริงไปเลยอย่างเงี้ย ฉลาดเฉียบคมมองคนออกแหละนะ อืม เคารพในการเปลี่ยนแปลง อืม ไม่เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงคือความน่าเบื่อหรือว่า จะต้องทำให้คุณตกอกตกใจอะไรนะ ดีซะอีกบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนแปลง อ่า เปลี่ยนแปลงซะเอง อาจจะเป็นเจ้าโปรเจกต์เอออันนี้ไม่ work ก็เปลี่ยนไปอันนี้ ลองทำดูอะเหมือนนัก ทดลองอะ พลังงานไม่ได้กลัวอะไรนะควีนดาบ เป็นคนที่ชอบอิสระ เป็นคนเก่งก็จริงเหมือนมีควีนไม้กับควีนดาบอยู่ในตัว ไอ้ให้มันให้พลังงานที่แบบว่าถ้านะตัวท็อปเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์หรือกิจกรรมในด้านการงาน ลุยจริงใส่เต็มที่อะไร แล้วก็มีความเป็นควีนดาบเนี่ยนะ ความเฉียบคมในการตัดสินใจในคำพูดแล้วก็มันมีเหมือน ประสาทสัมผัสที่ไวด้วย ทันคนมีไหวพริบไวมาก แต่ว่า เหมือนรู้นะแต่ไม่พูดอะ บางทีก็ อยากจะรู้อยากจะดูละครฉากต่อไปว่าพวกเธอ จะเล่นอะไรจะทำอะไรอยากดูละครจนจบอะก่อนที่จะพูดนะพลังงานของควีนดาบ จะไม่ลงดาบง่ายๆอะ จะเห็นนะเหมือนมาลูกแก้วแบบเห็นอนาคตเห็นแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บางทีเห็น episode นะมีอยู่สิบ สิบสองตอนอย่างเงี้ยคุณเห็นแล้วว่าจุดจบสิบสองเป็นแบบเนี้ยแต่ก็แค่อยากดูละครว่าถ้าเกิดว่ามีตัวท็อปหรือฝั่งตรงข้ามที่เขาแบบ เล่นอะไรที่มันไม่ค่อยซื่อไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากรู้ว่าจุดจบที่คุณคาดการไว้กับสิ่งที่พวกเขาจะเป็นเนี่ย มันมันจะตรงตามที่ที่คุณเห็นไหมอะไรเงี้ยในอนาคตควีนดาบมีพลังงานแบบสัญชาตญาณแรงสูงด้วยนะ โหดอยู่ลึกๆไง <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่บางบางทีก็มันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเงี้ยถึงแม้บางทีมันจะมามันจะ มันจะมีคุณแบบเขาอยากจะเอี่ยวคุณด้วยหรือเขาอยากจะ เอ่อตัวท็อปบางตัวก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวท็อปในลักษณะ เอ่อ ลักษณะเป็นพลังงานกุศลเสมอไปก็จะมีพลังงานตัวท็อปแบบอกุศลด้วยแต่คุณเห็นแล้วว่า มันจะมาในแนวนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็จริงอย่างที่คุณมองไว้ไม่มีผิด เพียงแค่ว่าจะไม่หยุดนะจะไม่หยุดพวกเขาแต่เห็นแล้วว่า episode สุดท้ายมันจะจบแบบนี้ เนี่ยพลังงานแบบ ความสิ้นแรงเขาออกมานะอืม ต้องการจะทดสอบสัญชาตญาณตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ยนะ สองไม้ คือพลังงานของคุณอะ เหมือนกับว่า สิ่งที่เขามอง บางทีอ่ะ การเป็นคนที่ชอบลุยเดี่ยวของคุณลุยไม่เกิน สองสามคนหรอกมัน work มากๆมัน work สุดๆเลยแต่ว่าคุณอ่ะ จะมีพลังงานที่ถ้าเกิด ลงไปอยู่กับพรรคพวกหรือว่าอยู่กับทีม คุณจะเป็นพลังงานที่แบบแค่ นั่งฟังอะนะ หากเขาไม่ถามคุณก็เฉยๆ แต่เวลาที่คุณได้จัดการอะไรอะต้องปล่อยให้คุณลุยเดี่ยว หรือมีผู้ช่วยหนึ่งคน <coughs> มันจะ work สุดๆเลย คุณเหมือนแบบว่า ไม่ชอบพลังงานในการเป็นผู้นำสักเท่าไหร่ ไม่ได้ชอบนำใคร แต่ขอแค่ถ้าเกิดให้คุณทำอะไรเนี่ย ขอผู้ช่วย ขอปีกซ้ายปีกขวา เอาหรือเอามาปีกเดียวก็ได้นะคะ นั่นแหละ คุณ มันเหมือนกับว่า มากคนมากความอ่ะ หากคุณได้ ทำเป็นคนเดียว โปรเจกต์นี้ให้คุณ มันจะ work มากเลย ลุยเดี่ยว บินบินเดี่ยว work สายตาตัวท็อปนะ แม้พวกเขาจะชอบคุณอยากให้คุณมาอยู่ เป็นทีมเป็นอะไรด้วย แต่ว่าเหมือนแค่ลงชื่อในกระดาษว่าเอ้ยคุณอยู่ในทีม แต่ว่าเขาจะให้ความอิสระคุณมาก เขาเขารู้ว่าคุณชอบความเป็นอิสระ เออ queen ไม้กับ queen ดาบเนี่ย balance เก่งนะ บางทีก็เหมือนคนที่บางทีก็เข้า เข้าร่วมกลุ่ม แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะ ได้อะไรที่เป็นโปรเจกต์ของตัวเองออกมา แล้วก็มันจะทำได้ดีกว่านะคะ คุณไม่ได้แคร์ในด้านของความยากลำบากเลยอะดูเหมือนจะท้าทายคุณมากกว่านะคะ ด้วยห้าเหรียญนะคะกับเด็กไม้เนี่ย คุณสามารถมีไอเดียใหม่ๆที่จะเอาชนะอุปสรรคได้อยู่เสมอ อุปสรรคไม่ได้ทำให้คุณ ต้องแบบติดลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มาจากการเป็น ห้าดาบเนี่ย ห้าเหรียญเนี่ย แล้วก็มาเด็กไม้แล้วมาได้อัศวินเหรียญเนี่ย ถึงคุณจะเป็นความรู้น้อย คุณจะมีความรู้น้อยในในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ด้านใหม่ๆมา ในลักษณะแบบเออ ก็พกความรู้ติดตัวมาด้วยแค่ห้าเหรียญนะนะ อืม แต่ว่าด้วยคนที่มี ความคิดสร้างสรรค์หรือมีไอเดียต่างๆเนี่ย ด้วยเด็กไม้ นะคะ เด็กไม้ออกมาเนี่ย เขาก็จะสามารถนะคะ ก่อร่างสร้างตัวให้กลายเป็นอัศวินเหรียญได้ อืม ตัวคุณอะ หรือแม้แต่กระทั่ง material ก็ตาม พกมาห้าเหรียญ แต่ด้วยสติปัญญาเนี่ย อืม แล้วก็ของเก่าด้วยเนี่ย มันจะพลิกมาเป็นอัศวินเหรียญได้เลยอ่ะ อืม ไม่ธรรมดา จากห้าเหรียญมาอัศวินเหรียญธรรมดาที่ไหนนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบอิสระจริงๆนะ ศูนย์เนี่ย set zero เรานิสัยก็จะเป็นคนที่ เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วตลอดอ่ะ อืม จบเหมือนคนที่เรียนจบคอร์สหนึ่งก็กระโดดไปคอร์สหนึ่งหรือเรียนรู้เพื่อนคนหนึ่งก็อ่ะไปเรียนรู้เพื่อนคนใหม่ไปอะไรเงี้ยจะไม่จะเป็นคนที่ที่สาเหตุที่มีลักษณะเหมือน อันนี้จะเป็นพลังงานเหมือนสิบถ้วยอะนะ ถ้าคุณมีเพื่อนหากคุณมีพรรคพวกอยู่ประมาณสิบคนเนี่ยคุณก็จะไปดูซิว่าคนแรกเก่งอะไรไปเรียนรู้จากเขาอ่ะเสร็จแล้วก็กระโดดไปคนที่สองเก่งอะไรอะไรเงี้ย ไปคนที่สามเก่งอะไรแล้วทีเนี้ยความรู้ของคุณคุณจะได้แบบสิบเลยเออจากศูนย์ไอ้ไม่แปลกใจว่าทำไมจากห้าเหรียญกลายมาเป็นอัศวินเหรียญ คุณเป็นคนที่ได้รับความรู้หรือว่าไปครูพักลักจำก็ได้ แต่ด้วยความเป็นคนมุ่งมั่นอุตสาหะคุณไม่ว่าจะเป็นหนึ่งถึงสิบเนี่ยเขาไม่ได้รังเกียจที่จะถ่ายทอดวิชาวิทยายุทธให้คุณนะ คุณเป็นคนมุ่งมั่นขยันตั้งใจจริงแล้วก็มีความซื่อสัตย์แล้วก็คุณมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขาพึ่งคุณได้เหมือนกัน คุณมีจุดเด่นที่เขาพึ่งคุณได้นะ มันเหมือนแลกกันอะ คุณก็เอาตรงเนี้ยไปแลกกับความรู้ของพวกเขาเออคุณเป็นคนที่ไม่หยุดยั้งต่อการเสาะแสวงหาความรู้ของคุณ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ ในความถ่อมตัวนั้น คุณก็เผยให้เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณมีของที่พวกเขาต้องการเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คุณต้องการแบบ สิ่งที่คุณอยากได้นะ สิ่งที่พวกเขาอยากได้มีอยู่ในตัวคุณเหมือนกันนะ เหมือนคุณมี สิบอย่างที่แตกต่างกันในตัวคุณ นะคะแล้วคนที่หนึ่งชอบอย่างที่ห้าในตัวคุณ คนที่เก้าชอบอย่างที่หนึ่งในตัวคุณอย่างเงี้ยมันมีลักษณะแบบนั้นอยู่นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่ใจมากเลยนะนักเลงพอนะอืม บางทีอ่ะเดินทางนะคะหรือว่าสู้เพียงลำพังอ่ะ ด้วย The Dreamer ก็เหมือนกับ The Fool อ่ะคุณ มันมีความฝัน แล้วก็มาห้าดาบอย่างเงี้ย คือฉันก็มีแต่ความฝันนะฉันกำแต่ความฝันเนี่ย มาด้วย The Dog นะมาด้วยสุนัขเนี่ยสัญชาตญาณ มีความฝันมีสัญชาตญาณต้องมีความมุ่งมั่นมาคือเป็นนักสู้นะ ถ้าถ้าไม่ชนะก็คือยังไม่จบอ่ะเหมือนชนะใจตัวเองจะเอาให้ได้จะทำให้ได้แบบชนะใจตัวเองอย่างเงี้ย หรือจะเป็นชนะอุปสรรคก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาเป็นสิบถ้วยอ่ะมันเหมือนกับเอาความบริสุทธิ์ใจ มันเหมือนกับ มีพลังอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะคุณมาแบบตัวเปล่าเหรอมันก็ไม่เปล่าหรอกแต่มันคุณมีพลังอะไรบางอย่างมากับคุณ มาสู้สู้ด้วยห้าดาบแล้วมัน มันอัพเป็นสิบถ้วยอ่ะ อืมคล้ายๆนะความน่ารักที่ก็เหมือนเข้าไปในถิ่นถิ่นหนึ่งมาแบบตัวเปล่าแล้วเปลือยมาคนเดียวด้วย แต่มีอะไรพิเศษในตัวคุณเอามาสร้างเสียงหัวเราะก็ได้แล้วชนะใจด้วยห้าดาบชนะใจผู้คนก็รวบมาได้ทั้งทั้งหมดทั้งสิบถ้วยเลยคือ ได้ใจผู้คนทั้งหมดเลย เออ นะคะ แปดดาบนะใต้สำรับ รั้งคุณไว้ไม่ได้แปดดาบในไพ่สำรับนี้คือ คือเขาส่วนใหญ่แล้วจะเป็น หนึ่งตัวของ คนที่ยืนแล้วก็มีดาบลอยลายล้อมใช่ไหมคะ ม้าเนี่ยพยายามไล่ตามนะคะเหมือนอาจจะจะไล่ล้อมคุณนะคะล่าไล่ล้อมคุณเหมือนอยากจะฉุดคุณไว้หรือเปล่านะแต่คุณก็ชอบความเป็นอิสระคุณหนีออกมา หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือแบบเขารักเขาอยากรั้งคุณเขาอยากจะได้คุณไว้อยากจะฉุดคุณไว้แต่เพราะตัวคุณนะเป็นคนที่ อยากอยู่คนเดียวรักอิสระหรือต้องการเรียนรู้คือเรียนตรงนี้จนจบสิ้นแล้วอยากทำอย่างอื่นอีกคุณไม่ยอมที่จะไปติดกับคุณไม่ยอมที่จะติดกับความสะดวกสบายคุณไม่ยอมที่จะหยุดอยู่กับที่คุณพยายาม ออกมานะคะออกมาจาก สิ่งสิ่งนั้นจากผู้คนเหล่านั้นนะคะ ไม่ได้มองว่าเขาไล่ล่าในลักษณะที่ไม่ดีนะเขาคือต้องการให้คุณอยู่อะไรเงี้ยมันให้อารมณ์แบบนั้น พลังงานความดื้อความซนความลุยอะไรเงี้ยอยากอยู่กับพวกเราเจอต้องการอะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะมาส่งก็ได้นะเออวิ่งมาส่งให้คุณไปไล่ล่าความฝันของคุณได้ต่อไปเป็นตัวท็อปเราตัวท็อปคือเออ ถ้านายไปแล้วนายมีความสุขนายไปแบบอยู่จุดที่ดีกว่าก็เราก็ มาส่งแค่นี้นะอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ